อันนี้ก็ขอแบ่งคลิปต่อมาจากคลิปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ก็ตามที่ได้สัญญากับผู้ป่วยท่านหนึ่งไว้ว่าเราจะต้องใช้ออกซิเจน 100% ในการรักษา โรคปวดหัวคลัสเตอร์เนี่ย เราจะทำยังไงให้ได้ 100% นะครับ 1 เครื่อง ตัวผลิตเราใช้ถังเขียวก็พอนะครับ 2 ก็คือตัวปรับนะครับ ประมาณที่ 7 ลิตรนะครับ ซึ่งมันก็จะแถมมากับ ถังเขียวอยู่แล้วนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ อุปกรณ์ที่เราใช้ดมออกซิเจนเนี่ย ควรจะเป็น แบบไหนที่จะได้ออกซิเจน 100% นะครับ ผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ อันนี้จะได้ไม่ถึง 100% แน่ๆนะครับ เพราะว่า ต่อให้เราเปิดลมแรงยังไงนะครับ เวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ยครับ รูจมูกเรามันไม่ได้สัมผัสกับตัว ลมที่ออกมาใน 100% นะครับ ลมที่มันเข้าออกมาเนี่ยมัน 100% ก็จริง แต่เวลาเราหายใจเข้าเนี่ย มันมีอากาศข้างๆรูจมูกที่ไม่ได้อยู่ในท่อนี้ด้วยนะครับ อาจจะแทรกเข้าไปนะครับ ทำให้เราเนี่ยได้อากาศที่ ในชั้นบรรยากาศเนี่ยที่มีออกซิเจนแค่ 20% เนี่ยเข้าไปปะปนกับอากาศที่ออกมาจาก ออกซิเจนแคนนูล่านี้นะครับ ทำให้รวมกันเนี่ยมันไม่ได้ 100% นะครับ โดยมากเนี่ยจะได้อยู่ในช่วงสักประมาณ 30-40% เต็มที่เท่านี้เองนะครับ ฉะนั้น อุปกรณ์นี้ถ้า เอามาใช้ในคนไข้ที่ต้องการออกซิเจน 100% ก็จะไม่ได้นะครับ จะเปิดแรงยังไงก็จะไม่ได้ 100% นะครับ คราวนี้มาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ออกซิเจน mask with bag นะครับ คราวนี้ดูอุปกรณ์ให้ดีนะครับ มันจะมี 2 จุดที่สำคัญก็คือ 1 ต้องมีถุงนะครับ 2 ก็คือต้องมี เว้านะครับ เขาเรียกว่าเว้าก็คือตัวเหมือนเปิดปิดนะครับ ถามว่า ทำยังไงถึงจะได้ 100% นะครับ ก็คือคำตอบเลยก็คือว่า ถ้าอยากได้ 100% เนี่ย จะต้องมีทั้ง ถุง และก็ต้องมีทั้งเว้านะครับ ถึงจะได้ออกซิเจน 100% ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะครับ วิธีก็คือว่าเราเปิดออกซิเจนจากแหล่งกำเนิดให้ได้ 100% แล้วก็เปิด flow อย่างน้อยๆเนี่ย 7 ลิตรนะครับ ต่อไปที่ ปลายด้านหนึ่งเนี่ยมันต่อไปที่ถังออกซิเจนใช่ไหมครับ ปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะต่อมาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะต่อที่ตรงนี้นะครับ ถ้าพอเราเปิดลมออกซิเจนเนี่ยช่วงแรกเนี่ยให้เราเอานิ้วเนี่ย กดไปที่ด้านบนนิดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ กดไปที่แป๊บหนึ่งนะครับ ถุงเนี่ยมันจะพองขึ้นจน อ้วนเลยนะครับนะ กดไปที่ตรงกลางให้สนิทนะครับ แป๊บเดียวครับ ตรงนี้ถุงมันจะอ้วนขึ้นนะครับ พอถุงมันอ้วนเนี่ยแสดงว่าออกซิเจนเนี่ย 100% เนี่ยมันถูกเก็บไว้ในถุง ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ทันทีที่เรา ถุงมันเต็มแล้วเนี่ยเราก็อย่าเอาตัวเว้าตรงนี้ออก เพราะว่าเว้าตรงนี้มันทำหน้าที่ในการที่เวลาเรา หายใจเข้าเนี่ยเว้ามันจะปิด ทำให้ออกซิเจนในถุงกับบริเวณกระบอกที่ครอบหน้าทั้งหมดเนี่ย สูดเข้าไปในร่างกายเรานะครับ ทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดในระบบเนี้ย มันเป็นออกซิเจนที่ 100% นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ออกซิเจนเนี่ย 100% เพราะออกซิเจนในถุงเนี่ย มันเก็บไว้ก็คือ 100% ใช่ไหมครับ เพราะมันต่อมาจาก เครื่องผลิตออกซิเจนโดยตรง แล้วบริเวณเนี้ยก็มีอากาศที่ 100% อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่า มันออกมาจากถุงใช่ไหมครับ พอเราสูดทั้งหมดเนี่ย ตัววาล์วเนี่ยจะปิดนะครับ แล้วระบบทั้งหมดทั้งถุงทั้งที่ครอบหน้าเนี่ยอากาศ 100% ที่เป็นออกซิเจนเนี่ยจะเข้าไป ในปอดเรานะครับ พอขาออกเนี่ยตัววาล์วเนี่ยจะทำหน้าที่ ปล่อยอากาศที่ออกซิเจนใช้แล้วเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยตัววาล์วเนี่ยมันจะสามารถเปิดปิดได้นะครับ ถ้าเราสูดเนี่ย นะครับถ้าเราสูดเนี่ยตรงนี้มันจะปิดนะครับ พอเราหายใจออกเนี่ยตรงนี้มันจะเปิดนิดนึงนะครับ ให้อากาศ ที่เราใช้แล้วเนี่ยออกไปได้ครับ เพราะฉะนั้นอากาศใหม่ที่เราสูดเข้าไปก็เป็นอากาศในถุงบวก กับบริเวณครอบหน้าเราเนี่ยก็ยังได้ 100% ในครั้งต่อไปในทุกๆครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีใช้ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือ เราต้องใช้ถุงออกซิเจนนะครับ หน้ากากที่มีถุงแล้วก็มีเว้าแล้วก็ไม่ต้องดึงเว้าออกด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือวิธีที่ถูกต้องในการ ใช้ ออกซิเจน mask with bag นะครับแต่ถ้าไปเปิดดูในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมี เรียกว่า รอบแน่นคือเขาอาจจะแน่นกว่านั้นอีกก็คือเขาจะมีการซีลตรงขอบของ ขอบหน้ากากเนี่ยให้มันแนบหน้าเราเข้าไปอีกนะครับโดยเป็นลักษณะชุดแบบชุดพิเศษของคนไข้คลัสเตอร์ทำมาโดยตรงเลยนะครับซึ่งผมว่าก็อาจจะไม่ได้ต้องจำเป็นขนาดนั้นแล้วก็แค่ รัดสายเขียวเนี่ยให้แน่นก็น่าจะใช้ ใกล้เคียงกันได้แทบจะ 90-100% แล้วนะครับ งั้นก็ ทวนอีกทีนะครับในคนไข้ที่เป็นปวดหัวคลัสเตอร์นะครับไม่นับรวมถึงโรคปวดหัวไมเกรนนะครับ ก็คือ ใช้ถังเขียวเปิด แรงของออกซิเจนออกมาประมาณ 7 ลิตรขึ้นไปนะครับ ก็เปิดสัก 8 ก็ได้ครับ แล้วก็พอต่อเสร็จเนี่ยก็ ปิด ตรงนี้นะครับ สักครู่หนึ่งให้ถุงมันเต็ม แล้วก็ค่อยเริ่มสูดหายใจเข้าออกช้าๆนะครับ ก็จะได้ ต้องสูดหายใจเข้าออกช้าๆด้วยนะครับ ไม่ต้องเร็วเกินไป ก็เป็นแบบปกตินะครับ จะทำให้เราได้ออกซิเจนเนี่ย 100% ซึ่งคนไข้คลัสเตอร์เนี่ย ก็มีงานศึกษาแล้วว่าจะปวดหัวเนี่ยน้อยลงหายปวดเร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเนี่ยก็อาจจะมาพูดเรื่อง ลักษณะของตัว โฟลว์ที่เราปรับนะครับ หรือ การนำไปประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยโรคอื่น ทางด้านโรคทางเดินหายใจนะครับ ก็สามารถไปประยุกต์วิธีการใช้ออกซิเจนได้นะครับ